สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Moedii อีกแล้วนะคะ เย่วันนี้นะคะมดก็จะมารีวิวการทำจมูกราคา 370,000 บาทค่ะ
370,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน 370,000 บาทถ้วนนะคะ ก็เป็นยังไงทำที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมดทำมาได้ 2 ปีแล้วนะคะ ทำตั้งแต่ 2018 เอ้ย 2019 ใช่ ก็มดขออนุญาตเปิดรูปไปด้วยแล้วก็เมาส์ไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมดจะขึ้นรูปให้ทุกคนนะคะ อันนี้คือรูปภาพก่อนทำค่ะ ก่อนทำจมูกนะคะ คือบอกตรงๆว่าตอนแรกอะมดมีปัญหา หน้าไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จมูกตรงนี้ตัด ซึ่งมดก็ศึกษามาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะทำที่ไหนดีดูหลายที่มาก จนไปสะดุดตากับที่มิโกะคลินิกนะคะ กับคุณหมอมนัส เพราะว่าเขาดูโง่เฮงให้เราด้วย ใช่ค่ะ ดิฉันผู้ที่เชื่อเรื่องดวงแล้วก็เชื่อเรื่องโง่เฮงมากนะคะ เราก็ไม่รีรอค่ะ ไปปรึกษาคุณหมอค่ะ ตอนแรกนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ทุกคน เราสามารถเข้าไปได้ฟรีๆเลย ปรึกษาไปปรึกษามานะคะ คุณหมอเขาก็ดูโง่เฮงให้ว่า เอ้ย ควรจะแบบ ทำจมูกทรงไหนดีอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีรูปภาพ guideline ไปให้เขาได้ด้วยนะคะ โอเค แล้วคุณหมอเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเชี่ยวชาญเรื่องจมูกนะคะ ก็เลย เอ้ย ปักธงแล้วว่า น่าจะทำกับคุณหมอมนัสนะคะ แต่เขาบอกราคามาก็คือดิฉันอึ้งมาก อึ้งเลยนะคะ เพราะว่าตีราคามาทั้งหมดนะคะ มดต้องทำเสริมจมูกนะคะ เสริมใหม่นะคะ ใส่ซิลิโคน ตัดปีก แล้วก็รองเนื้อก้นกบนะคะ แล้วก็ตะไบหำ เพราะว่ามดเป็นคนที่มีหำนะคะ ซึ่งรวมเบ็ดเสร็จมาก็คือ 370,000 บาทถ้วนค่ะ คุณพระ คือบอกราคามาตอนแรกดิฉันแบบแทบเป็นลมนะคะ มองหน้ากาแฟเลยค่ะ แต่ว่าคุยไปคุยมานะคะ คุณหมอเขาก็บอกว่าเฮ้ย มันคือการลงทุนนะ ซึ่งมดก็เป็นคนทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ มดก็มองว่ามันเป็นการลงทุนจริงๆในการทำศัลยกรรมนะคะ ก็เลยโอเค เราก็ควักเงินเก็บมาทำเลยค่ะ <laughs> ไม่รอช้าค่ะ จองคิววันนั้น โอเค แล้วก็ตกลงจองคิวเนาะ แต่ว่าคือมดเป็นคนที่ชอบแบบงานธรรมชาตินะคะ มดก็บอกคุณหมอเลยว่า เฮ้ย มดต้องการแบบธรรมชาติ ไม่โป๊ะนะคะ แล้วก็อยากทำครั้งเดียวในชีวิตนะคะ อยากให้เข้ากับหน้ามากที่สุด คุณหมอเขาก็จะออกแบบ แล้วก็ดูโง่เฮงเราด้วย ออกแบบให้เราด้วยนะคะ เราเหมาะกับจมูกแบบไหนนะคะ ซึ่งคุณหมอทำได้ดีมากเลยนะคะ และแล้วนะคะ ก็ถึงวันที่เราต้องไปทำจมูกนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะบอกเลยนะคะ ว่าเขาไม่ได้วางยาสลบนะคะ แล้วก็มดทำทั้งหมดก็คือทำเต็มแม็กเลย อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าเอ้ยทำทั้งตะไบห้ามเสริมใหม่ แล้วก็ตัดปีก แล้วก็รองเนื้อก้นกบด้วยนะคะ ซึ่งคุณหมอเป็นคนประณีตมากๆ มดใช้เวลาไปนะคะ ไปที่คลินิกนะคะ 5 โมงตรงนะคะ ออกมาประมาณ5 ทุ่ม คือนานมาก คือมดนอนอยู่บนเตียงคือนานมาก คือมดแบบยังไม่เสร็จหรอ คือเมื่อยมาก เมื่อยตูด บอกตรงๆ เมื่อยตูด แต่ว่าคุณหมอเขาแบบให้รู้เลยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยงานเขาละเอียดจริงๆ แล้วก็คุณหมอเขาบอกว่ามองว่าเป็นงานศิลปะนะคะ ในการทำศัลยกรรมให้เราเขามองว่าเป็นศิลปะ ซึ่งโอเค แล้วก็แบบไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยอมเมื่อยนะคะ เพื่อความสวยเรารอได้นะคะโอเค พอเราผ่าตัดเสร็จนะคะ แล้วเราก็หิวมากค่ะ การผ่าตัดนะคะ ก็มดก็จะใส่เฝือกแบบนั้นเลย แล้วก็มีผ้าก๊อซนะคะ อุดไปในรูจมูกด้วย เดี๋ยวมดขึ้นรูปให้นะคะ เป็นแบบนี้มดก็ไปกินข้าวแบบนี้เลยนะคะ ชิลๆค่ะ ถามว่าเจ็บไหมตอนนั้นก็ตึงๆนะคะ ไม่ได้แบบรู้สึกเจ็บเพราะว่ายังมียาชาอยู่เนาะ จะแบบ ตึงๆมากกว่า พูดไม่ถนัดอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องหายใจทางปากด้วย แล้วเราก็ต้องไปล้างแผลทุกวันนะคะ 7 วันแรกนะคะ แล้วก็ใส่แมสแบบเนี้ย แล้วก็ไปล้างแผลนะคะ ซึ่งคลินิกเขาดูแลดีมากเลยนะคะ พอถึงวันที่ 5 นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามดเริ่มมีรอยช้ำตรงเบ้าตาแล้วนะคะ เพราะว่ามดเป็นคนที่ช้ำง่ายมากอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ ซึ่งก็จะช้ำเป็นพิเศษนะ <laughs> คือแบบช้ำมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ตอนนั้นถามว่านอยไหมก็มีนอยบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หายอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวยาที่มดใช้นะคะ มดใช้ทาก็คือเป็นของเดอร์มาติกนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นยาแบบมดจะทาตรงบริเวณตรงปีกนะคะ ปีกจมูก ช่วยลดรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็รีพาริวเจลนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นทาพวกรอยช้ำอะค่ะ มันก็จะมาทาตรงบริเวณตรงเบ้าตานะคะ นี่ตรงรอบๆรอยช้ำเนาะ คือมดเป็นคนช้ำง่ายใช่ไหม มดก็เลยสั่งซื้อยานะคะ เซอร์จิก้าเป็นอาหารเสริมนะคะ เป็นคนสำหรับแบบคนทำศัลยกรรมลดบวมลดช้ำอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้กินดีมากแนะนำให้ซื้อ โอเคค่ะ มาต่อกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวันที่ 7 นะคะ อันนี้คือแบบเราไปตัดไหมแล้วนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ ตัดไหมออกเนาะ ก็ยังมีความบวมอยู่นะคะ แล้วก็รอยช้ำก็ยังอยู่ คือจะบอกว่าทุกคนอย่านอยนะคะ คือเราอ่ะไม่ต้องไปนอยนะ คือตอนแรกตอนนั้นคือมดจิตตกมาก เพราะว่า 1 คือบวมแล้วก็ช้ำ แล้วก็ยังไม่เห็นทรงเลย อันนี้คือแบบก็เลยอยากจะบอกเอ้ยอย่าไปนอย เดี๋ยวเขาจะเข้าที่เองนะคะ อันนี้ก็คือวันที่ 14 นะ ก็มดไปตัดไหมทั้งสองมาแล้วนะคะ ก็เริ่มเห็นเป็นทรงแล้ว แต่ว่ายังมีความบวมอยู่นิดนึง พอเราตัดไหมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอน้องเขายุบอย่างเดียวเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คืองดกินพวกของแสลง คือมดจะเป็นคนที่เวลาคุณหมอห้ามอะไรก็คือห้ามนะคะ ห้ามกินเลย เพราะว่าสามารถติดเชื้อได้ง่ายมาก ข้อห้ามของเขาก็คือต้องทำให้เคร่งครัดนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มแต่งหน้าได้แล้วนะ ก็ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังมีความบวมอยู่ ซึ่งวันที่ 30 ทุกคนมดชอบมาก คือจะบอกว่าถ้าทำมานะคะมดชอบวันที่ 30 มา เพราะว่ามันมีความบวมๆนิดนึง แล้วก็มันเหมือนแบบทำให้ตาเราโตขึ้นด้วย ไม่รู้นะว่าใครเป็นยังไงนะ แต่ว่ามดเป็นอย่างเงี้ยมดชอบนะคะ แล้วก็หน้ารู้สึกว่าดูคมขึ้นเยอะมาก อย่างที่เห็นทุกคนเห็นรูปนะ คือมดชอบตอน 1 เดือนมากเลยที่แบบยังไม่ยุบดีนะคะ ระหว่างนี้นะคะมดก็ไปพบคุณหมอด้วย ก็จะมีแบบ follow up อยู่ตลอดนะคะ คือจะบอกว่าถ้าราคาเนี้ยเราสามารถแจ้งเขาได้ตลอดเลยนะคะ เวลามีปัญหาอะไรใดๆนะคะ คุณหมอเขาก็น่ารักมาก คุณหมอ nice มากเลย ซึ่งคุ้มค่ากับการลงทุนมากทุกคน พอ 3 เดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มเข้าที่เนาะ และนี่ก็คือตอน 4 เดือนนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะยุบไปเยอะมาก เริ่มแบบรัดแกนแล้ว เริ่มเป็นทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวย คือจะบอกว่าโงเ่เฮงเปลี่ยนไปเลย คือมดตัดสินใจถูกมากที่ทำนะคะ คือแบบโงเ่เฮงเปลี่ยนโดยที่แบบว่านิดเดียวอ่ะ แค่จมูกอ่ะทุกคน ทำแค่จมูกอ่ะ คือโงมันเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย มัน Amazing มากเว้ย โอเค แล้วนี่นะคะ ก็คือตอน 2 ปีนะคะ นี่ก็คือจมูกปัจจุบันมดนะคะ ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรใดๆเลยนะคะ ตั้งแต่มดทำมาไม่เคยมีปัญหาเลยสักครั้งนะคะ รู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกมากที่ทำนะคะ แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เราคุยเรื่องโงเ่เฮงกันนิดนึงนะคะ เมาท์มอย <laughs> จะบอกว่าตั้งแต่ทำจมูกมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ 1 คือโงเ่เฮงเปลี่ยนด้วย คนเอ็นดูเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็คือสามารถต่อยอดไปได้อีกเยอะมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครกำลังแบบสนใจนะคะ ก็แนะนำทำเลย แล้วคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ เสียเงินเองทุกบาททุกสตางค์ค่ะ ไม่รู้ว่าราคาตอนนี้คุณหมอเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่ามันผ่านมา 2 ปีแล้วนะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังตัดสินใจทำเนาะว่าเอ้ยทำดีไม่ทำดีอะไรเงี้ย ใครมีคำถามสามารถพิมพ์ถามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมดมาไล่ตอบนะคะ โอเค วันนี้นะคะมดไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ